เอาละข้าจะทำให้สุดความสามารถของข้าเลย ขวดเล็กๆที่เต็มไปด้วยยาค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆที่มุมห้อง ถึงแม้ว่าความล้มเหลวมันจะมีอยู่บ้าง แต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่ฉันมีประสบการณ์ความล้มเหลวมันก็ค่อยๆลดลง พื้นฐานการทำยาอายุวัฒนะสามอย่าง น้อยที่สุดข้าต้องสำเร็จหนึ่งอย่าง แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความเร็วการฟื้นฟูพลังงานจิตวิญญาณที่ใช้ไป ตอนนี้มันเริ่มเพิ่มขึ้นเร็วขึ้นและเร็วมากๆในตอนนี้ ในตอนแรกที่ข้ากลั่นยาเสร็จข้ารู้สึกเหมือนกำลังจะตาย แต่ตอนนี้ข้าเพียงนั่งสมาธิครู่เดียวพลังงานจิตวิญญาณทั้งหมดของข้าก็กลับมาแล้ว ดูเหมือนว่าการกลั่นยาของข้าในครั้งนี้นั้นจะได้รับผลประโยชน์อะไรมากมาย อ่ะแต่เอาละช่างเถอะข้าอยากรู้จริงๆว่าข้าอยู่ในเจดีย์ห้องจินนานขนาดไหนแล้ว ตระกูลจิน นายท่านข้าน้อยขอรายงาน พวกเราได้ทำการค้นหาขุนชายทั่วทุกพื้นที่แล้วขอรับ แต่ว่าพวกเรายังไม่เจอนายน้อยสามเลย นี่มันก็ผ่านมาตั้งสามวันแล้วขอรับ พวกเจ้าทั้งหมดมันเป็นขยะหรืออย่างไรกัน เจ้าได้ไปถามแม่นางยู่เอ๋อดูหรือยัง ท่านพ่อพวกเราได้สอบถามกับแม่นางยู่เอ๋อแล้วเมื่อสองวันก่อน แต่นางยืนยันว่านางไม่รู้เรื่องอะไรเลย นายท่าน นายท่านสาม นายน้อย นายน้อย ขอเรียนนายท่าน นายน้อยสามกลับมาแล้ว อะ อะไรนะ ภายในห้องครัวใหญ่ นะนายน้อย นายน้อยเจ้าคะ ท่านไม่ต้องรีบกินขนาดนั้นก็ได้ ไม่มีใครมาแย่งท่านกินหรอกนะเจ้าคะ ทันใดนั้นเองจวินม่อเซี่ยก็ได้หยิบปลาเข้าปากและก็ลูดให้เหลือแต่ก้าง ดี มอเซียกลับมาแล้ว อาท่านปู่อาสามทำไมท่านถึงจ้องข้าไม่กระพริบขนาดนั้น หรือว่าบนใบหน้าข้ามีสิ่งใดผิดปกติกัน อาเจ้าไปทำอะไรมาหายไปไหนมาสามวันนะ เออ <laughs> วันนั้น มาเถอะท่านปู่อาสามข้าทำสิ่งนี้มา จวินม่อเซี่ยได้มอบยาส่วนหยางและยาฉินโม่และยาอายุประมาณสิบปีให้กับคุณปู่และอาสามของเขา นี่เจ้าโกหกข้าหรือเปล่า ยานี่สามารถทำให้การบ่มเพาะขึ้นได้ถึงสิบปีเลยอย่างนั้นหรอ นี่มันยาบ้าอะไรกัน อาสามท่านปู่ท่านลองก่อนที่ท่านจะพูดเถอะ และทันใดนั้นเองอาสามและปู่ของจวินม่อเซี่ยก็ได้กินยาเข้าไป ณนี่มัน โอ้พระเจ้า เวลาผ่านไปไม่ถึงครึ่งชั่วยาม เขาทั้งสองคนต่างรู้สึกถึงพลังที่เปี่ยมล้นออกมา โอ้ นี่มัน นี่มันการบ่มเพาะตลอดสิบปีของจริง นี่มันเป็นยาที่ดีอะไรอย่างนี้ นี่หมอเสีย เจ้ามีมันอีกเท่าไหร่ เอามันมาให้ข้าให้หมด ข้าจะมีความสุขและไม่รบกวนเจ้าอีก เจ้าได้ยินข้าไหม หมอเสีย เจ้าดูสิ ตั้งแต่ปู่ของเจ้าเปิดปากพูด เขาก็ต้องการให้พวกเราเป็นคนคอยดูแลตาแก่เช่นเขา เอาน่าหม่อเซี่ย ข้าไม่ได้ต้องการพวกมันมากมาย แค่ให้ข้าสักโหลสองโหลก็เพียงพอแล้ว ส่วนที่เหลือไม่ว่าจะมีอีกเท่าไหร่ เจ้าก็เพียงแค่ให้ปู่ของเจ้าเท่านั้น <laughs> ฮิฮิฮิ อ่า ข้ากำลังจะตาย ข้าหน้ามืดไปหมดแล้ว อ่า เอาเถอะ ข้าจะให้มันกับท่าน แต่ข้าไม่สามารถให้มันกับพวกท่านทั้งหมดได้ เฮ้ ข้าไม่เชื่อหรอกว่าเจ้ามีแค่นี้ เอามันออกมาอีก เอามันออกมาอีกนะ ไม่ นี่คือทั้งหมดแล้ว ไม่ ไม่จริงๆ ท่านปู่ นี่มันก็ควรจะเพียงพอสำหรับพวกท่านทั้งสอง หนึ่งขวดมีถึงหนึ่งร้อยเม็ดยา อาจารย์ของข้าใจดีเหลือเกิน เขาให้มามากมาย อะ อะไรนะ หนึ่งร้อยเม็ดยาในหนึ่งขวดอย่างนั้นเหรอ โอเคครับ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคลิปเราเมื่อเช้านะฮะ รีบทำจัดๆเลย ก็เลยไม่ได้ใส่ตารางมังงะท้ายคลิปนะฮะ โอเค ก็คงต้องขอจบกันไปเพียงเท่านี้เนาะ ผมไม่แน่ใจว่าตอนกลางคืนผมจะทำลงอีกคลิปหนึ่งไหมนะ อ่า ถ้าว่างก็จะทำให้ฮะ ไม่จริงๆ อยู่ที่ความขี้เกียจเนาะ ถ้าไม่ขี้เกียจเดี๋ยวผมทำให้ โอเค เอ่อ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเพื่อนๆชอบเรื่องไหนกันบ้างนะฮะ แต่ว่าที่ผมชอบจริงๆก็ทั้งสามเรื่องเลยนะฮะ โอเค ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอเลยนะฮะ ถ้าหากอยาก ให้ทำเรื่องอะไรเพิ่มเติมนะฮะ ยังมีที่ว่างอยู่นะฮะ จริงๆก็น่าจะพอทำได้แหละ เอาจริงๆแล้วอ่ะ ก็ใครอยากให้ทำเรื่องอะไรนะ สามารถใส่ชื่อเรื่องไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะไปทำมาให้นะฮะ แต่ว่าขอเป็นทีละตอนเนาะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย